คุณกำลังตามหาสิ่งนี้อยู่ใช่ไหม นี่เลย พรมทอนำเข้าเกรดพรีเมียม เฟอร์นิเจอร์ดีๆ ที่สามารถใช้ได้กับทุกโอกาส เลิศขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้ว มีหลายรุ่น หลายแบบ หลายขนาด หลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็น พรมเปอร์เซีย พรมตุรกี พรมเบลเยียม พรมทรงกลม หรือสไตล์ยุโรปแบบพรมหลุย ก็มีพร้อมให้คุณเลือกสรร พรมของเราเป็นสินค้านำเข้าเกรดพรีเมียม ลายสวยชัดละเอียดปราณีต ทอถี่แน่น ไหมเงางาม และที่สำคัญสามารถใช้ได้กับทุกที่ทุกโอกาส ช่วยเสริมฮวงจุ้ยปูได้ทุกมุมของบ้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขก ห้องรับประทานอาหาร ห้องนอน ห้องทำงาน หรือห้องพระก็เหมาะสมสวยโดดเด่นสุดๆไปเลย จะใช้ตกแต่งโรงแรม คาเฟ่ หรือร้านค้า ก็ดูหรูหรามีระดับ ไฮโซอย่าบอกใคร ใช้ได้ในทุกพิธีกรรมทางศาสนา เช่น ปูโบสถ์ปูมัสยิด ปูละหมาด หรือจะใช้ในงานบุญ งานแต่ง งานอีเวนต์ ประดับตกแต่งกองถ่ายละครและโฆษณา ก็ตอบโจทย์ตรงใจเว่อร์ๆนำไปถวายวัด เสริมบุญเสริมกุศลก็เหมาะมากๆ ใช้งานได้หลากหลาย ครบจบในผืนเดียว อย่ารอช้า สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook RM วัก Carpet หรือ Line @rm-carpet มี at sign ข้างหน้าด้วยนะคะ หรืออยากได้คำแนะนำโทร 0806297352 และรับชมสินค้าได้ที่ www.rm-carpet.com